สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องเลยที่เคยสัญญาเอาไว้ว่าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการผสมเกสรกุหลาบเพื่อให้ได้กุหลาบสายพันธุ์ใหม่ๆค่ะ บางทีเราผสมพันธุ์ขึ้นมาแล้วมันอาจจะได้กุหลาบที่หน้าด้านหน้าทนเหมือนแอดมินเพจนี้ก็ได้นะคะ ถ้าผสมพันธุ์สำเร็จเราก็จะได้กุหลาบที่เป็นชื่อของเราเองนะคะ เท่ดีเนาะ วิธีการก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าต้องทำยังไงบ้าง ขั้นแรกก็คือเราจะต้องเลือกดอกกุหลาบเพื่อเอามาทำเป็นแม่พันธุ์หรือว่าเอามาเป็นแม่อุ้มฝักนั่นเองค่ะ วิธีการเลือกก็คือเลือกดอกกุหลาบที่เขากำลังแย้มขึ้นมา แย้มในระดับนี้ก็ยังพอใช้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่ามันบานกว้างจนมันเห็นเกสรข้างในแล้วอันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าหากมันบานกว้างไปแล้วเนี่ยจะมีพวกตัวแมลงพวกผึ้งเขาเข้าไปเดิน แล้วก็ทำให้เกสรข้างในมันผสมกันเองเรียบร้อยแล้ว จุดประสงค์ก็คือเราจะไม่ต้องการให้เกสรเขาผสมกันในตัวเขาเองค่ะ ก็จะต้องเลือกที่มันแย้มในระดับนี้นะคะการเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่จะนำมาผสมก็สำคัญเช่นกันนะคะ ถ้าหากว่าอยากให้ลูกๆของเขาเนี่ยได้คุณสมบัติเด่นในด้านไหนมา พ่อแม่พันธุ์ก็จะต้องมีคุณสมบัติเด่นในด้านนั้นด้วย อย่างเช่น สีดอก โครงสร้างของดอก ความหนา ความแน่นของกลีบดอก แล้วก็กลิ่น หรือว่าการเจริญเติบโต หรือว่าความทนโรคต่างๆอะค่ะ มันขึ้นอยู่กับพ่อแม่พันธุ์เขาด้วยนะคะ หลังจากที่เราเลือกดอกกุหลาบเลือกแม่พันธุ์เรียบร้อยแล้วก็มาทำการเด็ดกลีบของแม่เขาออกแบบนี้ค่ะ เด็ดไปเลยนะคะ ทีละกลีบรักไม่รัก รักไม่รักแบบนี้ ถ้าเด็ดแบบนี้ก็ประมาณชาติหนึ่งอะค่ะ กว่าจะเสร็จ เดี๋ยวเราตัดภาพมาที่ตอนที่เด็ดเสร็จแล้วแล้วกันนะคะ เราจะเด็ดกลีบของดอกที่จะนำไปใช้เป็นแม่พันธุ์เนี่ยเอาออกให้หมดเลยค่ะ เด็ดจนกว่าจะเห็นเกสรด้านในแบบนี้ เกสรที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เขาจะมีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย เกสรที่อยู่ด้านนอกรอบๆอันนี้ก็คือเกสรตัวผู้ค่ะ ส่วนด้านในตรงกลางตรงนี้คือเกสรตัวเมีย เราจะต้องตัดเกสรที่มันอยู่รอบๆข้างนอกเอาออกให้หมดก็คือเกสรตัวผู้นะคะ เราจะตัดออกให้หมดแบบนี้เลย จะใช้วิธีดึงก็ได้นะคะ ใช้มือดึงก็ได้ หรือว่าจะใช้กรรไกรตัดแบบนี้ก็ได้เช่นกันหลังจากที่เราตัดเกสรรอบๆออกจนหมดแล้วก็จะเหลือแค่เกสรตัวเมียด้านในแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเลือกกุหลาบเพิ่มอีก1ดอกเพื่อเอามาเป็นพ่อพันธุ์เพื่อผสมกับดอกนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือดอกที่จะนำมาใช้เป็นพ่อพันธุ์ ถ้าพ่อพันธุ์จะเยอะขนาดนี้เราพักเรื่องการผสมเกสรมาทำเรื่องการกำจัดเพลี้ยกันก่อนดีไหมคะ เห็นแล้วขนลุกเลยอะเปลี่ยนดอกดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพาไปดูดอกใหม่ที่จะนำมาใช้เป็นพ่อพันธุ์กัน ดอกกุหลาบที่จะนำมาใช้เป็นพ่อพันธุ์เขาจะต้องบานในระดับนี้แล้วนะคะ ก็คือบานเต็มที่ในวันแรกของเขานั่นเอง เขาจะพร้อมผสมพันธุ์ แต่ถ้าหากว่าแบบนี้ค่ะ ดำๆแบบเนี้ย เกสรข้างในเป็นสีดำหมดแล้ว บานกว้างหลายวันแล้ว อันนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะวิธีสังเกตง่ายๆว่าดอกไหนที่เขาพร้อมจะผสมแล้วเนี่ยก็ให้ดูที่เกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้เขาจะมีละอองสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ติดอยู่ตามซอกกลีบ เห็นไหมที่มันจะเป็นสีเหลืองๆเล็กๆอันเนี้ยค่ะ มันจะมองเห็นยากหน่อยนะ ถ้าหากมองไม่เห็นก็ไปหาแว่นขยายมาลองส่องกันดูนะคะหลังจากนั้นก็เก็บเกสรตัวผู้มาให้ได้มากที่สุด เกสรตัวผู้ที่เก็บเนี่ยจะต้องเป็นสายพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์กับตัวแม่พันธุ์นะคะ งงไหม ถ้างงก็งงกันต่อไปค่ะ ถ้าหากเป็นตระกูลบอนสีนะ เขาจะใช้พ่อพันธุ์หลายๆตัว เอามาผสมเพื่อให้ได้ลูกที่สวยงามค่ะ แต่ว่าสำหรับกุหลาบเนี่ยเขาจะเน้นเป็นผัวเดียวเมียเดียวแล้วก็ไม่ต้องถามนะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าอันนี้อีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำเกสรตัวผู้ไปป้ายที่เกสรตัวเมีย การป้ายผสมเนี่ยก็เบามือหน่อยนะคะ ค่อยๆไม่ต้องยัดเยียดความเป็นสามีให้น้องเขา เดี๋ยวน้องเขาจะแท้งซะก่อนหลังจากนั้นก็ติดแท็กติดป้ายชื่อพ่อเขาคือใครแม่เขาคือใครผสมวันที่เท่าไหร่ แล้วก็หาถุงที่เป็นถุงตะข่ายหรือว่าถุงชาก็ได้ค่ะ เอามาคลุมกันแมลงเอาไว้ 3-4 วันก็เปิดถุงออกมาได้ ถ้าหากเขาไม่ติดเขาก็จะแห้งแล้วก็ดำไปแบบนี้ แต่ถ้าเขาติดท้องเขาก็จะป่องขึ้นมา หลังจากนั้นก็รอจนกว่าผลเขาจะแก่จัดจนเก็บไปเพาะได้ ระยะเวลาเนี่ยอยู่ประมาณ 3-5 เดือน แล้วแต่สายพันธุ์ด้วยนะ บางสายพันธุ์ก็อาจจะนานกว่านั้น เพราะว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยเขาสุกไม่พร้อมกัน วิธีการเพาะก็ไม่ยากนะ ง่ายจะตาย คือหลังจากที่เมล็ดเขาแก่จัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็นำมาแกะเปลือกออก แล้วก็เอาเมล็ดด้านในมาแช่น้ำ 1-2 คืน หลังจากนั้นก็นำไปวางไว้บนกระดาษทิชชู่หรือว่าผ้าขนหนูที่ชุบน้ำหมาดๆ ใส่ถุงซิปล็อก เอายัดใส่ไปในตู้เย็นช่องแช่ผัก แช่ไปเลยค่ะ 4-5 เดือน หรือว่าแช่จนกว่าต้นมันจะงอก ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะงอกหรือเปล่านะ พองอกแล้วก็ค่อยๆเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วเอามาเพาะต่อในพีทมอส ใช้ถุงพลาสติกคลุมทั้งกระถางเพื่อควบคุมอุณหภูมิ พอเขาเริ่มกางใบก็ค่อยๆเปิดถุงทีละนิด แล้วก็ยกเขาออกไปรับแดดตอนเช้า หลังจากนั้นก็ไปนั่งสวยๆรอดูเขาโตเลยค่ะ รวมๆระยะเวลาตั้งแต่ผสมจนถึงเพาะเมล็ดก็ปีกว่าๆไม่นานเลยเนาะ ใครรอได้ก็รอค่ะ แต่ว่าบอกเลยอีฉันไม่รอ อีฉันขอซื้อแบบนี้ดีกว่าสบายใจ